หนุ่มคนนี้ก็เล่นออกโรงมาเคลียร์กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินที่หลังจะมีข่าวลือออกมาว่าในงานฉลองวันเกิดครั้งล่าสุด บรรดาแฟนคลับพร้อมใจกันส่งการอวยพรพร้อมวลีเด็ดว่าขอเซอร์ไพรส์แต่ไม่เอาสะใภ้อุตะแรง รวมถึงกระแสเมาส์อีกค่ะว่าหนุ่มโตโน่เนี่ยใจป้ำถึงกับถอยรถ บี เอ็ม ป้ายแดงให้กับแฟนสาวเลยทีเดียว งานนี้สงสัยต้องเคลียร์ยาวแล้วละค่ะว่ายังไงกันแน่คะ
ไม่จริงครับ
คือได้ซื้อส่วนตัวหรือว่าไม่
ผมซื้อขับครับ เพราะว่ารถผมเก่าไปถ่ายที่ปทุมแล้วขากลับมาเสียบนทางด่วน คือเขาไม่อยากให้เราขับรถเก่ากลัวมันจะไม่คุ้มอะไรเงี้ยครับ เวลาที่เกิดอะไรขึ้นมาเพราะเราก็ทำงานหนัก ผมก็เลยซื้อใหม่
แต่คือเราถอยรถบีเอ็มจริงแต่คือไม่ได้เอาให้
ผมถอยรถครับ แต่ผมไม่ได้ไปซื้อให้เขา
อย่างที่เลี้ยงวันเกิดเขาวที่แล้วเหมือนกับแบบแฟนคลับพี่โน่น้อยลงกว่าเดิมมากอะไรอย่างนี้
ก็สามร้อยกว่าเท่าเท่าเดิมนะ ครับผม
แต่มันมีเหมือนอ่ามีป้ายแบบว่าการ์ดอะค่ะเขียนประมาณแบบว่าไม่อยากได้ไม่ไม่เอาสะใภ้
ไม่อยากใครคนนี้ครับอันนั้นก็ไม่มีอีกครับ
อะไรอย่างนี้ ไม่มีไม่มีใครให้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่มีครับไม่มีการ
เรางงไหมคะว่ามันมาได้ยังไงไอ้ข่าวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไม่งงครับ เพราะว่าข่าวก็บางครั้งก็ยังเขียนเลยว่าผมใช้หนี้ให้เขา บางข่าวก็ยังเขียนได้เลยว่า ผมซื้อรถให้เขา
เคลียร์ชัดทุกประเด็นจบนะคะ